หลังจากประเทศไทยได้เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ปีถัดมาได้มีการปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมต่างๆเป็นการใหญ่กรมทางหลวงก็เช่นเดียวกันถูกปรับลดฐานะจากกรมทางมาเป็นกองทางสังกัดกรมโยธาเทศบาลกระทรวงมหาดไทยเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก รัฐบาลเห็นว่าประชาชนทุกคนมีส่วนและมีสิทธิ์เป็นเจ้าของประเทศร่วมกันค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างบำรุงและบูรณะทางมาจากภาษีอากรของประชาชนจึงมีนโยบายให้กองทางก่อสร้างขยายทางหลวงออกไปในส่วนภูมิภาคเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการคมนาคมสามารถติดต่อถึงกันได้ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กองทางได้แบ่งหน่วยงานในความรับผิดชอบให้กว้างขวางเพื่อรองรับนโยบายของรัฐบาลครอบคลุมสามภาคคือภาคเหนือภาคกลางและภาคใต้และให้หมวดการทางและแขวงการทางอยู่ในความควบคุมของแต่ละภาคทำหน้าที่อำนวยการการก่อสร้างการบำรุงและการเปลี่ยนสภาพทางและในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ตามแผนแนวทางทั่วราชอาณาจักรกองทางจึงได้เพิ่มภาคอีสานขึ้นมารวมเป็นสี่ภาคแบ่งอาณาเขตการควบคุมและดำเนินการก่อสร้างทางใหม่ในจังหวัดต่างๆอยู่ในอาณาเขตของภาคแล้วยุบแขวงตั้งเป็นหมวดขึ้นตรงต่อเขตการบริหารโครงการสร้างทางได้ก้าวหน้าลุล่วงไปอย่างมากและได้รับการยกฐานะกลับมาเป็นกรมทางเช่นเดิมในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และได้มีการจัดตั้งกองตำรวจทางหลวงขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม เพื่อทำหน้าที่ควบคุมตรวจยานพาหนะบนทางหลวงป้องกันมิให้ทางหลวงชำรุดเสียหายเร็วกว่าที่ควรและป้องกันอาชญากรรมที่เกิดขึ้นบนทางหลวง เก้าสิบเก้า สู่ หนึ่งร้อย ปี กรมทางหลวงมุ่งมั่นพัฒนาระบบทางหลวงตามมาตรฐานสากลโดยกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคม